เฮ้ยตำรวจเข้ามาเนี่ยเฮ้ย
ตำรวจชุบในห้องประชุม
ตำรวจชุบอยู่พี่
อุ้มศพคามืออุ้มศพคามือดิอุ้มศพคามือดิ
สวยพี่
อุ้มศพคามือดิคามือดิ
โยกเพื่อนมาไอ้เหี้ยโดนโดนแก๊สโดนแก๊ส
ไปไปขวาไปขวาไปขวาไปไปขวาไปขวาไปขวา
ไปเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วขวามือขวาเข้ามาแล้วขวาขวามาขวามาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้ยเขาเพื่อนออกไปเขาเพื่อนออกไปตัวนึง
ขวามาขวาตรงรถเนี่ยมาขวานะมาขวา
ขวาขวาขวาเข้าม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 าเลยเข้ามาเลย
เปิดแก๊ส
เข้ามา
โยนแก๊สโยนแก๊สโยนแก๊ส
ขวามีแก๊สนะไอ้สมัยสมัยระวัง
ดูดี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 
เปิดมันลงมันได้กี่ลูกอ่ะเรื่อยพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฟกัสก่อนโฟกัส
หลังบ้านมีใครเล่นอยู่เห็นปะ
ทำไมมันหลายลูกวะ
เกิดอยู่หลังบ้านคนนึง
ระเบิดมันจำกัดป่ะทำไมระเบิดมันเยอะจังวะไม่ไม่ไม่
อย่าอย่าพูดอะไรพูดอะไรไป
ร้องเอาเอาตัวนี้ก่อนต่อเลยไปก่อน
เล่นก่อนไปเพื่อนเราโดนออกไปแล้ว
มาหลังบ้านเลย
กลับกลับกลับเข้าไปในในในบ้านไหม
อะไรยื้อเวลาอยู่เวลาอยู่เอาตัวรอดไว้เอาตัวรอดไว้เอาตัวรอดไว้อย่าตายอย่าตายแก๊สอย่าตายแก๊สพอ
ดู
เรื่องเรื่องหลุดหลุดกูโดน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 ลบลบ
มาจากตรงนี้ก่อนใช่ไหมยื้อไปยื้อเวลาไป
ผมหน่อยพี่
แก๊สโคตรเยอะ
กระเดวกระเดวอยู่นี่
เอามาสิ
โดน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 หน่อยมาขวา
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปไป
มาขวามาขวาแม่คะนิ้งมาขวา
ขวาขวา
มาขวาไม่ใช่มาขวา
เล่นเลยแนวรถดิวะ
ไปออกไปเล่นเลยในรถวะโดนยิงเฉย
คนออกไปเยอะนะ
โดนโฉบศพไปหรอ
ใช่ใช่ใช่หนูอุ้มอยู่เขาอุ้มฉบไป
เราโฉบไปได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้หนูอุ้ม
เราโฉบไปได้เออแล้วเขาอุ้มอยู่เราโฉบไปได้ไงอ่ะ
คุณตำรวจ
ตำรวจโฉบศพจากมือได้หรอทำไมไม่เอามาคืน
ได้หรอเออ
โฉบศพจากมือทำไมไม่เอามาคืน
ไปจากมือหนู
มันอะไรค่อยค่อยเอาไปนี่ที่หลัง
เขาหลุดมาคนนึงไงเห็นป่ะ
พี่คาร์ลอส
ช่างมันช่างมันมีหลักฐานอยู่ปล่อยเขาทำไป
โอ้ดิเฮียมึงโถไปดิโถไปดิโถไปดิค่อยโถไปดิค่อยโถค่อยโถดิค่อยโถดิ
เขาทำผิดเขารู้ตัวดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ยิงเฉย
เพื่อนเพื่อนไปช่วยเพื่อนหน้าประตูดิ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนให้มาเลยมาเลยไปไปตรงตรงกลางใช่ปะเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนก่อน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 เอาเพื่อน
ยิงเฉยยิงเฉยหน่อย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ขัดหน่อยขัดหน่อย
ไปแล้วเพื่อน
ล้มล้มเฉยล้มเฉยตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ล้มล้มใต้ล้มเฉย
ตายไหมตายไหมยิงพูดใครโดนยิงพูด
ไปบ้าน
พี่แบ๊กโดนยิงพี่แบ๊กโดนยิงเฉยตำรวจตำรวจหน้ากล่องตำรวจหน้ากล่องคนนึง
ยอกไปเยอะยอกไปเยอะยอกไปเยอะ
เล่นตรงแอ่งน้ำตรงแอ่งน้ำ
ยอกไปเยอะ
เล่นน้ำเล่นแอ่งน้ำเล่นแอ่งน้ำเล่นแอ่งน้ำ
ขวาแอ่งน้ำไปละเล่นขวาแอ่งน้ำไปละ
อย่าหลุดเข้าไปนะอย่าหลุดเข้าไปนะ
เพื่อนเข้ามานะ
ขวาสองขวาสองตำรวจขวาขวา
พี่จอนล้มอยู่เห็นไหม
ซ้ายอ่ะเห็นซ้ายป่ะเพื่อนยับเลยนะเว้ย
ไม่เหมือนมึงเร็วจังวะ
ล่วงกันไหมเนี่ยสองคนมึงอ่ะ ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วย
ขวาสองขวาสองตำรวจขวาขวา
ขวาขวาขวา
ตำรวจขวามาตำรวจเข้าขวา ตำรวจเข้าขวาเว้ยตำรวจเข้าขวาไปทางนี้
อย่าเราพี่ฮะ
เพื่อนคุยกันหน่อยเพื่อน
มันเน้นขวามีเพื่อนล้มมีเพื่อนล้มจุบเพื่อน
ตำรวจปล่อยครับตำรวจ
ครบครบผมครบผมตัวเองน้ำ
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาอย่าเล่นใจนะ
มึงอย่าปล่อยเพื่อนล้มเอาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ชุบมาชุบขึ้นมาชุบขึ้นมา
สวยโอตีโอตีอุ้มเก็บ
เสียงหน่อยดิตะโกนหน่อยตะโกนหน่อย ล้มล้ม
กูชอบกูชอบแม่คะนิ้งแม่คะนิ้งโคกู
อะไรนะเปิดไอ้ลิ เฮ้ยตำรวจหลุดมาข้างบนน่ะ
ตำรวจอยู่ข้างบนตำรวจอยู่ข้างบนสองคนสองคนสองคน
ล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู
ล็อกประตูล็อกประตูแล้ว
เฮ้ยฮีโร่เลยพี่ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่เลยฮีโร่ฮีโร่
ดันไปตำรวจไม่มีอะไรตำรวจไม่มีอะไรดันไป
อย่าเบาอย่าเบาอย่าเบา
ตำรวจไม่มีอะไรดันไปเลย
ต้องชุบต้องชุบครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ครบครบครบต้องกระจกครบต้องกระจก ตำรวจล้มเยอะตำรวจ ในบ้านมีตำรวจเฮ้ย
อีกตายอีกตายอีก
ยิงให้ได้ไหมเดี๋ยวกูได้ไหม
ได้ง่ายง่ายมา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 
ตัวละหนเหรอ
ให้ชุบ
ประตู
มีตำรวจเข้ามามีตำรวจเข้ามาเก็บให้หมดในบ้าน
ทีทีไปไหนทีไปไหน
สวย ตายหมดตายหมดอีกตัวหนึ่งดันไป อีกตัวหนึ่งดันไป ดันเข้าไป
หน่อยมีที่โต๊ะหน่อยมี
เล่นเล่นอีกตัวหนึ่งมีดเป็นมีดมีเล่น มีเล่นมีเล่นหมด
เยอะเยอะตำรวจแล้วตำรวจจะหมดแล้ว ตำรวจจะหมดแล้ว
เขาชุบในบ้านเต็มเลย
เอ้ยคุณตำรวจ
เรื่อยๆเรื่อย
อุ้มศพตำรวจดิ
ตายตายตาย
อุ้มศพตำรวจหน่อย
ตำรวจชุบเยอะเนี่ย
อุ้มอุ้มอุ้มศพ
เฮ้ยชุบชุบพี่ฮาเล่หน่อยดิ
ไปรีไปรีไปรีไป
เฮ้ยตำรวจเขาชุบเยอะตำรวจเขาชุบเยอะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเล่นไฟมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงรีเพื่อนเยอะๆแม่คะนิ้ง
แม่คะนิ้งรีเพื่อนแม่คะนิ้งรีเพื่อนเยอะแม่คะนิ้งเฮ้ยเขาทะลุแม่งมน
อย่าให้ตำรวจขึ้นข้างบนอย่าให้ตำรวจขึ้นข้างบน
รีเพื่อนรีเพื่อน
เข้ามาไหนเดี๋ยวเข้ามาไหนทำไมลงไปทำไมลงไปเล่นทำไมลงไป
ตำรวจขึ้นข้างบนตำรวจขึ้นข้างบนย้ายตำรวจขึ้นข้างบนมา
ย้ายตำรวจขึ้นมาเล่นไปจะหมดแล้วจะหมดแล้วอุ้มไป
ตำรวจขึ้นมา
ช่วยเราห้องประชุมหน่อยช่วยเราห้องประชุมหน่อย
เฮ้ยเก็บตำรวจตำรวจขึ้นไป
รีเพื่อนดิรีเพื่อนดิรีเพื่อนดิ
สวยตายตำรวจขึ้นมาเยอะ
เอาดิเนี่ยเอาดิปิดดิเอ้ยอย่าแยกกันคุยกัน
ใจเย็นใจเย็นให้มีเล่นเฮ้ย
มีเล่นไป มีเล่นไป เก็บข้างล่างมาเก็บข้างล่างหมด
พี่ตีมา
เฮ้ยตำรวจเข้ามาเนี่ยเฮ้ย
ตำรวจชุบในห้องประชุม
ตำรวจชุบอยู่
อุ้มศพคามืออุ้มศพคามือดิอุ้มศพคามือดิ
สวยพี่
พี่ขอชุบชั้นสองชั้นสอง มีเข้าห้องประชุม
ไปพี่พี่พี่
เกิดเราจะเกิด เอาเพื่อนเอาเพื่อนพี่จะไป
ตำรวจชุบอยู่ข้างบ้าน
ถือตำรวจไว้ถือตำรวจไว้แล้วถือตำรวจไว้ถือตำรวจไว้
มึงมาถือตำรวจข้างหน้าหน่อย
ตายตายตาย
ตำรวจข้างหน่อยถือตำรวจข้างหน่อยน้อง ไม้ไม่ต้องตีปล่อยปากเล่นปล่อยปากเล่น
พี่ป้ามีมีดบอย
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ตายตาย
ตายตาย
เลยบอยมีดเลยบอยมีดเลยสองตัวสองตัว
บนบนวิ่งอยู่วิ่งชกอยู่
ห้องประชุมสองตัวของ
วิ่งชกอยู่บน
ห้องประชุมห้องประชุมโซฟาห้องประชุมโซฟา
ห้องนอนห้องนอนชุบอยู่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ห้องนอน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนปลดให้เพื่อนปลดไม่เป็นไรเฮ้ยปลดปลดครับมีใครเอาใครมีล็อกพิกป่ะครับไปหน่อย
เฮ้ยเขาเกิด
ล็อกพิงในตู้ในตู้ไปเอาดิ
ตายตายตายห้องประชุมห้องประชุมห้องประชุมมาหน่อย
เดี๋ยวคนนึงเดี๋ยวคนนึง
มันล็อกมือได้ด้วยเหรออยู่ในนี้
อยู่ในบ้านล็อกมือไม่ได้
มันล็อกมือได้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปไม่เป็นไร
ยัดเลยมันทำผิดหลายรอบไปนะมันทำผิดหลายรอบไปนะอันเนี้ย
เอ้ยตำรวจชุบอยู่ข้างบนนะขึ้นมาหน่อยดิ
ไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบน
ตำรวจชุบ
ข้างบนข้างบนตำรวจชุบ
ตาย
สวย
ห้องประชุมเขา
เฮ้ยห้องประชุมตำรวจชุบนะห้องประชุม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 
เขาชุบมีมาแล้ว
จะตายแล้วสวย
ห้องประชุม
ห้องประชุมห้องประชุมห้องประชุม
ประชุมหน่อยมีดมีเข้าห้องประชุม
เล่นเล่นข้างในหมดก่อนประตูล็อกแล้วเล่นในหมดก่อน
ห้องประชุมห้องประชุม
แม่คะนิ้งมาห้องประชุม
ไม่เป็นไรค่อยๆเล่น
ส่งขึ้นไปข้างบนเลยแล้วมึงอย่าเอาขึ้นไปแค่นั้น
เฮ้ยมันขึ้นไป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 
สวยสวยสวยเอาศพมาศพมา
เอามีดเอามีดเอามีดเออสวย
เฮ้ยเขาเขาชุบอยู่เขาชุบอยู่ตรงตรงตู้
ไปไปพี่ตี
จะหมดแล้ว
มีดไปเก็บเลยมีดไปเก็บมีดไปเก็บ
มึงมึงฟังกูใจเย็นๆใจเย็น
จะไหนห่อเลยยังช่วยไปเลยยังช่วยไปเลยยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาห่อ
มามามานี่มานี่มานี่มา
ดูเพื่อนไปดูเพื่อนข้างนอกดิ